ถ้าครั้งเดียวไม่ติดนี่ขายเลยนะ
ขายหน้า
เฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ Step Out นะครับมาในรูปแบบใหม่นะวันนี้เราจะพาไปคุยกับคนมีของนะฮะ เดี๋ยวเรามาหาพี่เราคนหนึ่งดีกว่า พี่เกิร์กสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสเต็ปสวัสดีครับ
นี่ก็คือพี่เกิร์ก
โอ้โหสวัสดีครับ
คิดถึงบางโพ
ครับผมคิดถึงบางโพ
ใครก็ถ้ารู้จักพี่เกิร์กต้องรู้จักคิดถึงบางโพ
ครับคิดถึงบางโพ
วันนี้อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่ร้านเบิร์นเฮด
เบิร์นเฮด
ที่ร้าน
ช่วงนี้ตลาดซบเซานะเราก็ต้องมาเปิดร้านเอง
โอ้โห ช่วงนี้ก็ไม่ได้เปิดร้านเหล้าก็เลยมาขายผ้าหาอะไรทำ
ปกติร้านนี้ขายเหล้า
ช่วงนี้ ขายเหล้า
แต่ว่าวันนี้ปรับใหม่
วันนี้ ขายผ้า
ขายผ้ามาดูของพี่เกิร์กก่อนดีกว่าส่วนใหญ่พี่เกิร์กจะขายเสื้อผ้าแนวไหน
หาอะไรทำหาอะไรทำ ครับ ก็ เป็นเสื้อผ้าวินเทจเสื้อผ้า
อ๋อ
ของเก่าทั่วไปที่เราชอบใส่เรามีของใหม่บ้างของปนๆกันบ้างแล้วแต่
ของขโมยบ้างของอะไรบ้างไม่
ของอิรักของอียิปต์ <laughs> ก็พอมี
วันนี้ได้ตากล้องบอยไปพางมาเป็นไง
อ้าวโหสวัสดีครับคุณบอยไปพาสวัสดีนะครับโอ้โห
บอยไปพาง
เพจเขาดังมากวันนั้น
จริงๆเนี่ยวันนี้ผมเปิดรายการใหม่ Step Out จะพาคนมาดูของสะสมบ้างรถบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ย
วันนี้พี่เกิร์กขับรถอะไรมา
มีอยู่ขับเวสป้ามารู้จักเวสป้าไหม
ไม่รู้จักฮะ
เบรกอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปดูได้
มุก มันเป็นมุกของเวสป้าเนาะที่เขาบอกว่า
โอ้วินเทจด้วยเลย
เวลาเจอเวสป้าเนี่ยน้องรู้จักเวสป้าไหมเราต้องตอบว่าอะไร
เฮ้ยน้องรู้จักเวสป้าปะวะ
แม่งก็คิดว่าเก๋าดิที่ไหนได้มาตามมาเลย
เบรกอยู่ไหนวะ มันถามเบรกอยู่ไหนวะ
มุกคลาสสิกของเวสป้าอ้าววันนี้ให้พี่เกิร์กพาไปดูรถหน่อย
มุกคลาสสิก ได้เดี๋ยวเราไปดูรถกัน
แกขับสกูตเตอร์มา
ขับวันนี้ขับสกูตเตอร์มา
เฮ้ยแต่ว่า
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีรถพี่เหมือนกันรถพี่เหมือนกันรถตู้
ฝั่งนี้ก็มีนะ เดี๋ยว
เดี๋ยววันหลัง
วันไหนคลิปว่างๆเดี๋ยวจะเอามาถ่ายตรงนี้
จัดไป
ไปพี่เกิร์กวันนี้โอ้ย
นี่รถพี่
อย่างเนียน
เฮ้ยอย่างเนียน
อย่างเนียน
36 36 36 ไซส์ไปไม่ใช่เหรอนี่อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไซส์ นี่หันกล้องไปครับเรามาดูกันโอ้
โอเค โอ้โหวันนี้เอารถพอดี
เรียก
รถตู้จอดไว้ขายของ
อ๋อ ก็เลยขี้เกียจเอาออก
ก็เลย ขี้เกียจเอาออกก็เลยขี่เวสป้ามาคันนี้
ที่อยู่ตรงหน้านี้เราคือรุ่น
ถ้ายุค ที่เราเล่นเนี่ยเขาก็เรียกกันติดปากว่า 1964 1964 ก็คือปี
964 ปีของรถ
1964 ปีของรถ ปี 1964
แล้วทำไมพี่ต้องชอบรุ่นเนี้ย964
ต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยไอ้รุ่นนี้มันเป็นด้วย body มัน
อ๋อ
ตูดมดแล้วก็มันสรีระมันเนี่ยค่อนข้างคลาสสิก
มันอวบ อ๋อมันคลาสสิก
มันแบบ มองแล้วมันคลาสสิกและในยุคนั้นเนี่ย64มันเป็นอะไรที่เด็กวัยรุ่นเนี่ยเดินเข้าสู่สายเวสป้าเนี่ยต้อง 64 64 ต้องผ่าน
ต้องผ่านอ่ะต้องผ่านอ่ะ
64ไม่ว่าจะโดนได้ของแท้อิตาลีหรืออินเดียก็ต้อง64นี่แหละในยุคนั้นนะ
แล้วพี่เกิร์ไม่ใช่มีแค่คันนี้คันเดียวนะในอดีตการนะ
ครับ โอ้โห
มีรุ่นอะไรบ้างพี่ที่ผ่านมานะ
ก็เราไม่ได้แบบเก็บไงเพราะว่า
อ๋อแล้ว
budget เราน้อยในตอนนั้น
อ๋อ
ถ้าเราไม่ขายรุ่นนี้เราก็จะไม่ได้สัมผัสรุ่นอื่น
อ่า เขาเรียกอย่างนี้ได้ไหมมันเป็นการขยับได้ไหม
ได้
อ๋อ
เรียไล่ปลายทางดีกว่า
เออ
ซื้อมา ไม่มีหรอกตอนแรกอะซื้อเวสป้าคันแรกบอกว่าเนี่ยชีวิต
เออ เก็บฉันรักมาก
จะไม่ขายแล้ว
หุยอะไรมีประวัติ
จะไม่ขายแล้วจะไม่ขายแล้วมันเป็นคันแรกเนี่ย
พอ พอเห็นรถคันอื่นสวยกว่า
โอ้โหพอได้ราคาเท่านั้นแหละไม่ไปแล้ว
โอ้ยเนี่ย40,000ได้ไหม
เอออุ้ย
ไม่อยากขาย
ไปแต่38,000
<laughs> มาต่อ1964คันนี้พี่เกิร์กใช้มากี่ปีละ
ครับ คันนี้ก็ โอ้คันนี้ก็เกือบ
อืม
15 ปีนะ
อืม
15 ปีคันนี้ 15 ปีต้องมีคันนี้15
5 ปี
ปีต้องมี
เอกลักษณ์หลักๆอ่ะผมดูไม่เป็นเหมือนกันนะเวสป้านี่มันเหมือนกันหมดอ่ะในความคิดของผมนะแต่แบบมันก็มีทั้ง
อ่า คือ
Sprint มีทั้งอะไรนะแต่ 1964อ่ะถ้าจะดูง่ายๆเลยพี่ดูไง
ใช่ใช่ ถ้าจะดูง่ายๆเลย มันแล้วแต่คนดู
อ่า
ถ้าสมมุติจะดูแค่ body เนี่ย
อ่า
ดูสรีระ
อืม
ก็
ก็ง่ายๆหัวกลม
หัวกลมเล็ก
เล็กด้วยนะ
ใช่ไหม หัวกลมเล็ก หัวกลมเล็ก แล้วก็ถ้าดูก็ ดูด้านท้าย
โดยรวม อ๋อนี่ดูตูดดูตูดดูตูด
ตูดก็จะ เหมือนไม่ใช่ตูดที่ตูดรถก็จะเหมือนแมลง
อ๋อ
ที่เขาเรียกกัน
เชฟแมลงเอา
ที่เขาเรียกกันว่าบั๊ก ก็จะตูดมันก็จะเหมือนแมลง
เออเอาเรื่องว่ะ
ตูดก็จะเหมือนแมลง
เห็นตากล้องก็อยากได้อยู่นะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวมา
<laughs> นี่ของพี่เกิร์ฟก็จะมีไฟหน้าตูด
ครับ
ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ64ต่างจากพวก Sprint ต่างจากพวกอะไรใช่ไหม
ใช่คือด้วย body ต่างกันอยู่แล้ว Sprint นี่ฝาข้างเขาก็จะเหลี่ยม
อ่า
อ่า
เดี๋ยวพาไปดู
ได้เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยววันหลังพาไปดูใช่ใช่ใช่
นะเดี๋ยวให้พี่เกิร์ฟพาไปดูแน่เพราะว่า หลังจาก Step Out ตอนนี้ออกไปนะก็จะเนี่ยแหละจะให้พี่เกิร์ฟเนี่ยเป็นกูรูรถที่คอยพาไปดูจะพาไปดูของสะสมอะไรด้วย
ได้เลยได้ พอ ได้พอรู้นะพอรู้เราก็เล่น
พอรู้นะ ใครไม่รู้ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มา
ใช่ได้เราก็พอรู้พอสมควรเราก็ถ้าพูดจริงๆเราก็อย่างน้อยรถผ่านมือเรา
ก็
ซื้อขายมาก็มี30
ใช่
คันอยู่แล้วเรา
พูดก็จะหาว่าคุยเนาะ
เออคุยอะไรดีกว่า
<laughs>
เออ
ของพี่เกิร์ฟ 1964
ครับ ครับ
ปกติแล้วล้อมันเป็นล้อแบบเท่านี้ไหม
ล้อแปด
อันนี้ล้ออะไร
ล้อแปด
ล้อ8อยู่แล้วอ๋อพวกที่ใส่ล้อ 10 คือแปลง
ล้อแปด 64 อ่ะล้อแปดพวกที่เขาใส่ล้อ10เนี่ยก็จะเป็นอีก feel นึงคือ
อ่า
ยุค
อ่าอ่า
ยุคตอนนู้นอ่ะเขาก็จะมองถึงความคลาสสิกแต่พอมา5
อืม
ปี6 ปีหลังเนี่ยเรื่อง
อืม
engine มันเริ่มมา
อ่าอ่า
อาจจะไปเละใส่ล้อ10กันเพื่อในการ touring ออกทริปเพื่อการ
อืม ให้มันเดินทางง่าย
มันถามว่ามันเดิน
แบกน้ำหนักอะไรเงี้ยไหม
ใช่มันก็ช่วยได้เพราะว่าเครื่องเขาแรงล้อมันก็ต้องขยายมันก็วิ่งได้ดีกว่า
อ๋อ เออมันจะมีช่วง touring อะเนาะ
มันมีผล ใช่ใช่
แต่ว่า1964กับ Sprint เนี่ย มันก็เครื่องประมาณเดียวกันไหมหรือมันมีหลายรุ่น
1964กับ Sprint เนี่ย150ซีซีเหมือนกัน 150
อ๋อใกล้เคียงกันเออมันก็ไปของมันได้นะ
มันจะคือ มันจะไล่ไปเลยพอพวกเวสป้า64เสร็จ
อ่า อ่า
มันไม่ได้มีแค่64นะจริงๆเนี่ย
อ่า เป็นช่วงใช่ไหม
คนเล่นเนี่ย เขาจะมันจะมีตั้งแต่19 59
59
59 60 61 62 63 64
อ๋อ
65แต่คนเนี่ยมาเรียกกัน 64 มา
อ่า เรียกติดปากเป็น64
แต่จริงๆแต่ถ้าเป็นพวก59เนี่ยหัวมันจะมีทับทิม
อ๋อมันก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่า
แต่ body คล้ายๆกัน 59จะเป็น3เกียร์
แต่วันนี้มาพูด
รหัสมันก็จะแบ่ง
มาดูรถพี่เกิร์กใกล้ๆนะว่าของแต่งนี่แกคุมโทนนะตรงเขาเรียกตรงยุคไหมอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้ ก็ มันก็ได้นะพี่ว่าเรื่องแต่งมันแล้วแต่คนแล้วแต่คนอันนี้เราชอบแบบเรียบๆก็ไม่ได้แต่งอะไรมาก
แต่ละคนเนาะ เออ ผมชอบกระจก
ขาวตัดแดง
ผมชอบกระจกมากเลยดูมันมีที่แบบกัน
กระจกนี่มันกระจกเบมเม่
ทำไม เหมือนเวลาส่องปุ๊บบีบสิวจะแดดไม่ส่องไง
<laughs> กระจกเบมเม่กระจกเบมเม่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 ใช่กระจกเบมเม่
กระจกอะไรนะพี่ เมมเบมเม่ เมมเบ้ อืม
ยุคนั้นนะก็ใส่พวกนี้กระจกเบมเม่ปลอกมือเล็กแล้วก็พวก
เออ
รัดเบาะ
อืม
อะไรทั่วไป
ใครว่าไม่สวยสวยนะ 64นะ
เออใช่ใช่พี่ว่ามันเป็นอะไรที่ วัยรุ่นเวสป้าต้
ต้องผ่านอ่ะ
องชอบต้องผ่านต้องผ่าน อาจจะโดนเจอของแท้ของเทียมแต่มันต้องผ่าน
แล้ว แล้วสมัยก่อนที่ช่วงนั้นนะผมก็อยากได้นะ 1964 อ่ะมันเมื่อก่อนราคาเท่าไหร่เองที่ทะเบียนนะ
<laughs> เออ โอ้เมื่อก่อนก็อยู่5-6 หมื่นซื้อได้ทะเบียนนะ
เออ สมัยที่เราอยากได้เราไม่มีตังค์ไง
เออใช่ ตอนนี้แม่งโอ้
<laughs> พอถึงทุกวันนี้ ราคามันขึ้นหิ้งไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ <laughs> ว่าจะขายอยู่
ตังค์ไม่มีเหมือนเดิม
<laughs> ว่าจะขายอยู่
นี่เห็นแบบนี้ ใครถามซื้อก็บอกไม่ขายนะ
ไม่ขาย
ถ้าอะไร
ถ้าไม่ได้ราคา <laughs> ร้อนร้อนเดี๋ยวร้อนร้อนเมื่อไหร่ขายแน่นอน
อันนี้ แต่ว่าคิวเยอะก็บอกเจ้านี้
<laughs> คิวเยอะ
ผมก็แล้วขี่คันนี้ไปไกลที่สุดที่ไหนเนี่ย
คันนี้เหรอ คันนี้ไปไกลสุด น่าจะไอ กรุงเทพไปทริปที่ประจวบมะประจวบหรืออ่าวมะนาวไม่ได้คันนี้ไม่ได้ออกไปไกลมากเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อไม่งอแงนะ
ไม่ก็มีบ้างตามเหมือน
<laughs> ตามภาษารถ
ตามภาษารถมัน
ใครที่จะเล่นรถมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ใช่มันต้องมีบ้าง
อืม
ยางแบนสายคลัตช์ขาดสายเกียร์ขาดอะไรทั่วไปก็ตามปกติของรถ
อะไรนะที่เขาบอกว่ามีขุนแผนเต็มคอยังไม่สู้เท่ามีเวสป้าใช่ไหม
มีขุนแผนเต็มตะกร้า
เต็มตะกร้าเออเต็ม
ไม่สู้มีเวสป้าอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริง
ไม่จริงเพราะว่าคนไปหาขุนแผนมาแล้ว
<laughs> มันก็โม้กันไปเรื่อยมันก็โม้กันไปเรื่อย
เฮ้ยแต่ว่า เจ๋งอะแล้ว ไอ้นี่มันเปิดไงพี่อยากเห็นอะ
มีเบาะนี่ชึบกดมันจะมีที่กดตรงนี้ปึ๊บ
ปุ่มกดอ๋อ
เขาเรียกว่าตรงนี้เรียกเสาบัว
อ๋อนี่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 
เสาบัวเปิดอะไรเงี้ยไว้ล็อกเบาะ
ไว้ล็อก อ๋อใครไม่รู้ใครไม่รู้ก็เปิดไม่ออกนะเนี่ย
ใช่ ใช่ก็ดันเข้าไปเป็นเสาบัว
นี่อ๋อไว้ขโมยน้ำมันได้
อันนี้ก็ อันนี้ไม่ต้องบอกนะอันนี้
อันนี้เปิดน้ำมันตรงนี้
<laughs> รู้ว่าอันนี้เปิดน้ำมันนะอันนี้
เออ
อันนี้ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะนี่
เอาขอหน่อย
อันนี้
ตะแกรงเหรอกันหนูเหรอ
ตะแกรงไม่ได้ตะแกรงหนู
ทำไมอ่ะ
ยุคตะก่อนเนี่ย
อ่า
เด็กปั๊มเนี่ยชอบเติมผิด มันเติมเข้ารูนี้อันนี้เรื่องจริง
เออ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ก็เลยเขาก็เลยเอาตะแกรงมาใส่กันเพราะว่าบางทีเปิดเบาะมาใช่ไหม
เออ เออ เออ
เรายังไม่ทันบอกเลยอะไรมันทิ่มรูเข้านี่พอหันไปกำลังจะหยิบตังค์เต็มแล้วไหล
เออ แล้วก็
<laughs> มันก็เลยต้องอุดตะแกรงกันไว้จริง
เฮ้ยแต่จริงนะ จริงมันแล้วทำไมมันต้องเป็นรูอ่ะมันเป็นกองเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นรูเนี่ย คือบางรุ่นเนี่ยเขาตรงเนี้ยมันสามารถดูได้ด้วยว่าเป็นรุ่นอะไรเขาเรียกว่าพวกแบบกีบส้มอะไรรายละเอียดเชิงลึกรายละเอียดเชิงลึก
อ๋อ อ๋อ อันนั้นก็อีก detail ไอ้พวกนั้นอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูของจริงๆเลยถ้ามีคนนะถ้าใครที่ดูอยู่แล้ว
ได้ ได้
อยากให้เราไปถ่ายก็
ใช่
บอกเลยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีตัวจริงให้ดูเท่าไหร่ที่เหลือก็เนี่ยที่เหลือขายหมดแล้ว
เออ ใช่ขายหมดแล้วก็พอรู้บ้างแต่ก็แบบพอรู้จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เราเล่นมา
ไอ้ที่ เออ
แรมอะไรพวกนี้ก็ขายออกไปเยอะเหมือนกันหลายคันอยู่
เจ๋งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปก็จะได้พูดคุยกับพี่เกิ๊กเรื่อยๆประวัติเยอะมากนะวันนี้คลิปแรก
ครับยินดียินดียินดี ครับผม
เดี๋ยวบอยช่วยถ่ายรถให้คนดูดูหน่อยว่าเฮ้ยตา
เดี๋ยวสตาร์ทดีกว่า ได้ฟังเสียงหน่อยว่าเป็นไง
พูดจะหาว่าคุย
เฮ้ยคุยเลย
ตัวไหน
ถ้าครั้งเดียวไม่ติดนี่ขายเลยนะ
ขายหน้า
เฮ้ย พูดกัน เฮ้ย เดี๋ยวจับท่อให้ดูก่อนเดี๋ยวคิดว่าไม่ร้อน
เป็นยังไง เดี๋ยวคิดว่าสตาร์ทมาแล้ว
เดี๋ยวคิดว่าตามมาแล้ว เดี๋ยว เปิดฝาข้างให้ดูหน่อย
เปิดฝาข้าง
พอดีค่อนข้างแบบว่ากิ๊บๆหน่อย
เขา เก็บ งานมา ข้างในอย่างดี โอ้ยสวยงาม
อันนี้ เอาสกอตเทปปิดไว้ไม่ได้อะไรนะ
อ๋อการบุรุษเหรอ
ไม่ ฝานกกระจอกเด้งหลุดออกมาตอนขี่เมื่อกี้ก็เลยเอาสกอตเทปแปะไว้ก่อนกันเดี๋ยว
อันนี้เป็นแบบว่ารายละเอียดนะ
แต่มันจะเอกลักษณ์
อ่
แต่ประมาณนี้
อ่อนอ่อน
ก็จะประมาณนี้เครื่องก็ เดินประมาณนี้
เออ อยากได้เหมือนกัน ตากล้องเดี๋ยวมันเก็บตังค์อยู่
ได้
ตากล้องมันเก็บตังค์อยู่แน่
ซ่อมปาเจโร่ก่อน
มันเป็นอะไรที่
ของมันต้องมีอ่ะ
สนุกนะสำหรับเด็กที่ชอบความคลาสสิกอะไรพวกนี้ในความรู้สึกเรานะ
แล้วถ้าเพื่อน แล้วลองขี่กันเยอะๆนะ
โอ้โหก็คือ ไปไกลสุดของพี่นี่ก็ กรุงเทพเชียงใหม่
อืม
กรุงเทพเชียงคานที่ไกลสุดๆนะกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพเชียง
สมัยวัยรุ่น
สมัยวัยรุ่นย้อนไป พอปีนี้ก็
<laughs> ก็ยังวัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่ยังวัยรุ่นอยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าคนที่เล่นมารุ่นๆกันก็พอรู้จักกันก็สนุกกัน
เออ แล้ว ผมถามอย่างนึงมันกินน้ำมันไหมรถพวกเนี้ย
ถามว่ามันกินน้ำมันไหมบางทีมัน มันพี่ว่าปกติ
มันก็ใช้ปกตินะ
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของรถ
อ๋อ
อยู่ที่ความ
ถ้ามันสมบูรณ์เซ็ตดีมันก็
test
กินน้อย
ดีมันก็กินปกติกับรถ ด้วย ในวันที่เราออกทริปเนี่ยยุคนั้นมันไม่ได้มีความแรงอะไรมาก
เออเออ
80 90 เต็มที่ที่เรายืนพื้นกันออกทริปตอนนั้น
90 ก็โอเคอ่ะมันก็ไม่ได้กินอะไรมากมันอยู่ที่การขับด้วยเนาะ
เออ ตอนนี้ใช่ตอนนี้ช่างของเราเก่งๆเยอะ
อืม
120แช่แช่กันได้สบายเดี๋ยวนี้ช่างเก่ง
แล้วโอ้โหขี่เดี๋ยวนี้ขี่ตามกันไม่ทันอ่ะบางทีรถใหม่อ่ะ
ๆเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้
แรงจริง
เขาชุดคงชุดคิดเขาใส่กันโอ้โหเดี๋ยวนี้
แล้วของแต่งเยอะเนาะ
ของแต่งเยอะของแต่งเยอะเดี๋ยวนี้ของแต่งเยอะมาก
แล้วถ้าเล่นสมัยยุคพี่เกิร์กนี่โอ้โหคงจะเหนื่อยหน่อยแต่สมัยนี้มันก็คงจะดีขึ้นมาเยอะแล้วรถของแต่ง
โอ้โห อืม เสียดายเหมือนกันบางคันที่ขายไปเสียดายเหมือนกันเออเราแต่เราก็ต้องขยับเพื่อจะได้เล่นอะไรอย่างอื่น
เสียได้ จริงๆแกไม่ชอบขายรถนะพี่เกิร์กถ้าราคาไม่มากพอ
<laughs> ใช่ใช่ถ้าไม่ได้ราคานะ
ก็ถือว่าวันนี้พามาดูของปากของคอ 964 ของพี่เกิร์ก
ได้ครับ ครับผม
ก็ยังไงก็ตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วก็ให้พี่เกิร์กฝากถึงคิดถึงบางโพร้านอะไรหน่อยครับ
อ่า คิดถึงบางโพก็เป็น เพจประจำตัวของผมเล็กๆแล้วก็มี ร้านที่ภูเก็ตเล็กๆของพวกน้องๆนะครับนี่ดูหันไปนะครับนี่ร้าน
นี่ นี่ครับประธาน
เบิร์นเฮดเบิร์นเฮด ร้านเบิร์นเฮดนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่อร้านเบิร์นเฮด
เบิร์นเฮดยินดีต้อนรับครับ
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยร้านเบิร์นเฮดเล็กๆอาจจะผิดพลาดประการใดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็อย่าไปซีเรียสกันนะครับเพราะว่า
นะ ทำให้ดู
ทำให้เราเล่นกันสนุกสนุก ในยุคที่พวกผมเล่นเนี่ยมันเล่นกันด้วยความสุข
อืม
มันไม่ค่อยมีมาขิงอะไรกันมันเล่นกันออกทริปกันสนุกรถอินเดียรถอิตาลี
อืม
มันเราก็จะล้อกันในมุมขำๆสนุกสนุกกันไม่ได้แบบจริงจังอะไรเป็นโจ๊กกันเป็นโจ๊กกันส่วนใหญ่ออกทริปของกลุ่มพวกผมจะไม่ค่อยคุยเรื่องรถจะเน้นไปทาง
อ่า โจ๊กเป็นโจ๊กเล่นๆกัน คุยเรื่องหญิงอะ
เรื่องดื่มมากกว่าเรื่องดื่มกับเรื่องหญิงมากกว่า
อ๋อ ตอบเรื่องอะคุยเรื่องหญิง
<laughs> เรื่องหญิงก็มีบ้างก็มีบ้าง
เออ
ในวัยรุ่น
ก็ เนี่ยจริงเปิดตัวเลยแล้วกันเดี๋ยวพาไปพี่เกิร์กไปอีกเลยหลายคลิปแล้วก็
ๆครับ ได้ได้ได้เลย
พาไปดูรถพาไปดูของสะสมของเนี่ยจริงๆพี่เกิร์กเขารู้จักคนเยอะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ผมเองก็เปิดรายการใหม่อ่ะอยากจะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเงียบมานานก็เลยกลับมาถ่ายพวกรถพวกอะไรที่เรารักแล้วเราเข้าใจเลย
เออ เดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไป ของดีภูเก็ต
อ่า
ของดีภูเก็ตมีเยอะครับมีเยอะ
อย่างเช่น
ก็ไอ้น้ำพริกกุ้งเสียบ <laughs> จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ คนที่มีของเดี๋ยวอุ๊บไปก่อนอุ๊บไปก่อนเยอะเยอะเยอะจริง
อ๋อคนนี้เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมีเยอะมีเยอะมีเยอะทุกจังหวัดมีเยอะมีเยอะแต่ว่าสายเก็บสายโชว์มัน
อืมเยอะ
แล้วแต่
อืม
แต่ภูเก็ตมีของดีเยอะครับไว้ติดตามไว้ติดตาม
โอเคยังไงก็
เดี๋ยวเราไปกัน
โอเคเนาะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณพี่เกิร์กครับ
ครับผม ครับขอบคุณนะครับขอบคุณเตฟด้วยขอบคุณน้องบอยด้วยนะครับขอบคุณเบิร์ดเฮดของเราด้วยนะครับ
ไม่ได้ตามอยู่ไม่ได้มีรายการไม่มีรายการ